สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้องตรงนี้บอกแก้งไงนะ
พ้อกันคือเก่า โอ้ยพี่น้องเป็นไข่จังไหนจังสีเศร้าไง
ซื้อมากลัวแน่ เอาเลยจ้า
ขี่รถกะเซ่หน้าเซ่หลัง
ฮะ
ย่างกะล่ม
เอา เพื่อเราไปพันธุ์ไส้เกิด
มันนี่ก็ออกมาขายแตงคือเก่านั่นล่ะ
อ่ะอันนี้เด็กอ่ะเอา สิบบาทจ้ะ
มีแตงมีทั่วน้ำเพิ่น
เออ เอามา
ทั่วกับของเพิ่นดอกว่า ทั่วกับของยายน้อย มักอือก็มีเด้อมักอือมักฟักทองปิดมาใหม่ๆ
ขายได้ไหมล่ะ
ขายหน่วยละหกสิบบาท
เออ กินเมื่อผมผู้เดียวว่าผ้าเถอะ
ขันผ้ามันขันห้าบ่มีผู้มาซื้อสิบ่เน่าซะที <laughs> เอา
โอ้ยเจ็บแล้ว
เออไปปันกันเอา
คนเห็นนี่มันเมื่อเห็นของเยอะ
เอากินเขาพี่น้องกินเขาง่ายตาเหลือก เขาง่ายบักเตี้ยงเมียง เขาก็บอกประแดก กินผักกินหญ้าผักจะนินกินแก้วกินเอียงก็แล้ว มันพี่อ้วนดอกสำกัน เพิ่นมา พี่อยู่แล้วมันสิขาดสารอาหาร <laughs> ขาดสารอาหารผันบาด
ถั่วมาละเด้อจ้า
มันมีกำลังวังตา
ถั่วจ้า นี่ถั่วฝักยาวนะคะ กำละสิบบาทค่ะ
ไขคอค่ะน้ำมันไขคอก็แห้ง
ถั่วพุ่มพันธุ์เกษตรค่ะ
ผิวหนังก็แห้งก็แล้ว
กำละสิบบาทค่ะ
เพราะฉะนั้นกินให้มัน
ก็มาเลยค่ะ
สมมาภาคควร
ค่ะ เหลือแค่นี้เลย มาโรงเรียนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะ
ประหยัดหลายก็บ่ดีดอก
ที่เก่าโรงงานเล็กค่ะ
มันบ่ประหยัดหลายก็บ่ดี
แตงไทยก็มี แตงไทยก็หมดสวย
มามามากินข้าว
ของคนสวยขายแตงไทย
ไข่บ่ทันได้เศร้าอยู่กันยังบ่
อัน ที่ย้อนแสงเหลือไม่เห็น
ไข่บ่ทันได้เศร้า
แตงไทยศูนย์พัฒนาเด็กนะคะแตงไทยก็หมองมีแต่ลูกสวยๆเลยเป็น โอ้ยเหมือนคนขายเลยเห็นไหมแม่ค้าก็สวยขนาดไม่สบายนะยังสวยขนาดนี้
มีหลายอันหลายแนวอยู่ดอกพี่น้อง มักแตงก็มีบักอือก็มีบักทั่วฝักสันฝักยาวมีหมด
ขนาดไม่สบายนะ เห็นไหมแตงไทย สวย มีถั่ว
ผู้ใดอยากก็เฝ้ามาเด้อมาซาบ่เห็นใจนะ
อันนี้ถั่วพุ่มพันธุ์เกษตรกำละสิบบาทค่ะอันนี้ถั่วฝักยาวนะคะ
สิบบาทส้นเซ่
ถั่วฝักยาวกำละสิบบาทค่ะปลูกเองค่ะ จ้าพี่น้องเด้ออยากกินปลอดสารก็มาเอาเด้อ
ผักปลอดสารทั้งนั้นเลย
ฝากไว้ซ้ำนี่นะคะศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะสวัสดีค่ะ
จังสี่ลาคนเฮา ตื่นเช้ามาก็ออกหาอยู่หากินคือนกคู่หนูนี่
แกงยังวะเดี๋ยวนี้
ให้คอยพัดอัน
อ๋อ ผัดใส่ผักบุ้งเหรอ
พัดหมูอันสามสั้นใส่หมักแตงกับอัน ยอดยอดอันพัก ยังเกาะ สมจีน
ฮะ
สมจีน ถ้าสมจีนแซ่บอยู่เด้อ
อ๋อสม
อืม
ว่ามองประแดกเขาว่าซื้อหรอกไม่ต้องมาส่งสู้
<laughs> เอามาจะกินกลางเว้นเพิ่นเอาไปโซ่ไว้ทางหน้าร้าน พระเจ้าถามซื้อว่าเครื่องป๋องนี่จักบาทวะนะ <laughs> จักคนสิขายจักบาทเนาะก็ซื้อมาป๋องละสิบบาทคันเครื่องก็สิบ่ขายหา ขายทุกอย่างที่ขวางหน้าดิยายหม่อง
สนใจก็มานะคะ เยอะค่ะ
ตั้งแต่หมากอัน แตงไทยน้อยน้อยๆเขาก็ขายได้นี่ไหม
หน้าโรงเรียน
มาแต่มีผู้ซื้อ
เล็กนะคะ
แต่ว่าน้อยคุณภาพนะคะ น้อยอยู่มันคุณภาพดี
ใจก็เหมาะคนสวย
แซ่บดี แซ่บดีหวานเหนียว มาพูดความเหนียวเหนียวซ้ำกันแล้วครับผู้ขาย <laughs> ผู้ขายเหนียวซ้ำไหนเหนียวซ้ำนั่นละ
แตงไทยสูงพัฒนาเล็กๆนะคะแตงไทยก็เหมาะ
มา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 
เหมือนคนขายเลยแม่ค้าก็สวย ขนาดไม่สบายนะยังสวยขนาดนี้
งานก็เส้หน้าเส้หลัง ไข่บ่ทันได้เศร้า เก็บพี่น้องเก็บเป็น เป็นงูสวัสด เก็บจากนี่ละลงมานี่ละ นางไม่ต้องเส้นเส้ลมทั้งหัว โอ้ย ยังบ่ละว่ามันสิมันตายตัวนี่สันดอกข่อยว่า เมื่อวานลุกขึ้นจากบ้านจะไหนจัง ทุกขา ขึ้นละหงายหลังขวมหัวไปทางคุณหัว ล้มลงฟาดแม่บันบันไดไหม แต่ว่าบ่ฟาดถือคัก ลงสีสวยๆไปถือลูกมันไข่อยู่จักหน่อย ก็มันไปถือลูกให้ถือแม่บันไดตั้งแต่ที่แรกนี่ที่ตาย มันจะซื้อละมุเจ้า ผู้เสียเงินชาพนาจิตนี่ ตายเป็นวันๆแล้ว เสียหลาย <laughs> แล้วก็เงินหมู่บ้านโซนใต้โซนเหนือ แล้วก็เงินวันละบาท แล้วก็เงินสามเดือนเก็บเทื่อหนึ่ง แล้วก็เงิน เอ ไอ เอ แน่ เงิน สหกรณ์แน่ เงินแม่ขาวแน่ เออ เสียเงินเป็นวันๆว่ะ แต่ไม่ใช่สังเวียนตาย ย่างหน่อยๆมันผู้ละพันผุนบ่ เดี๋ยวแล้วบ่แล้วยังไปสวดอภิธรรมซอยอยู่ที่พี่น้อง ถ้าบ้านมุ่งข่อยสวดอภิธรรมตัว ใจซ่องสวดอภิธรรมน้ำเพิ่น ผู้บ่มีก็ซ่องละห้าสิบบาท กินท่านจังหาก ใส่ซ่องสวดอภิธรรมจังหาก
ตัวได้จ้ากำสิบบาทจ้า ตัว
ถ้าผู้เพิ่นไข้แน่เพิ่นกะ
ตัวปูบ่รู้ตัวตัวปุ่ม
ซ่องละร้อย
ปุ่มปุ่มพันเกษตรเลยทั่วฝักยาว
ซ่องละสองร้อยสั่นแล้ว
เอาเองจ้า
ตายผู้หนึ่งนี่เปลืองเงินหลายเติบอยู่ เพราะฉะนั้นอย่าเฝ้าตายหรือผู้ใดก็ได้
จังกัน
นักกรรมจ้ะ
กรอบอยู่บ่มักถั่วเนาะ
ออก
บางตัวแล้วกรอบดีดีมัน มันกวน
เพื่อนเอามักถั่ว
เออพันอันนี้พันกรอบ
เอากำหนึ่งกำเดียว
เอายาวหรือสั้น
ยาว
มามาพี่น้องเฝ้ากิน ที่เนี่ยบำรุงกำลัง แม่เขาไม่เจ้ากินน้ำดอกเขายังเขาบ่อิ่ม
เป็นยังเจ้ากินยัง
ไปกินข้าว
กินกับหยัง
นี่ทอดหมูแน่แก้วแน่แคบหมูแน่สมหมูแน่สั่นแล้ว เขาเลยย่านเจ้าบ่ ย่านข่อยบ่อิ่มเขาเลยบ่เอิ้นเจ้า เขาเอิ้นตั้งแต่หมูอยู่ในโทรศัพท์หมูก็สิมาบ่ได้นั่นไหม
มาที่รักกินข้าวว่าตีลังคนหวา
อืม
จะเห็นคลิป
อืม
ใส่บาตรด้วยกันนะเพิ่นเอิ้นกี่เพิ่นมากินข้าวมาใส่บาตร
เออ
เราจะหัวเนาะ
เอิ้นตั้งแต่ผู้อยู่ในโทรศัพท์มาละ ผู้สิมาบ่ได้นั่น อันผู้อยู่ใกล้บ่กล้าเอิ้นย่านเพิ่นมากินน้ำย่านมัน อืมย่านเพิ่นมากินน้ำย่านบ่อิ่มเอาขอบคุณขอบคุณเด้อพี่น้องยังคอยติดตาม อืมช่อง YouTube ยายหม่องใหญ่ทองชาแนล อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเห็นไหมยายสังเวียนหน่อยละข้างท้องในเด้อสวัสดีค่ะ